Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้าน ร็อคลีไบค์ เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นชุดฝาหลังของเดิมนะครับ ที่กระจกเซ็นเซอร์ heart rate แตกร้าว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ขา ยึดสลักสายนาฬิกาหักนะครับ แตกหักไม่สามารถใส่สายนาฬิกาได้ ก็ลูกค้าก็ส่งมาให้ทางร้านร็อคลีไบค์ช่วยเปลี่ยนให้นะครับ ก็เปลี่ยนสีเรียบร้อยใส่สายได้ตามปกติ ชาร์จไฟเข้าได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็สายชาร์จนี้เป็นของลูกค้าเองนะครับ ก็ส่งมาด้วย ก็ ต่อสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ ไม่มีบาร์โค้ดมา ตรงนี้เราก็อุดรูไว้ให้เรียบร้อยนะครับ กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่ จุดชาร์จเหมือนใหม่นะครับ การยืดสายก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวจะวางไว้ที่บนมือนะครับนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ลูกค้าตั้งเป็นโยคะมาตอนแรกนะครับ อันนี้ผมก็เลือกไปวิ่งนะครับ ก็จับสัญญาณ จี พี เอส ได้ตามปกตินะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจ ได้ตามปกติพร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ตรงนี้เราก็ทดสอบก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าเพื่อความมั่นใจของทางร้าน แล้วก็ รายงานให้ลูกค้าทราบนะครับ ก็ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวเราจะต่อสายชาร์จนะครับ ก็ มอเตอร์ก็จะสั่นนะครับ แล้วก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการ แล้วก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ เครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝนได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ